เรื่องอะไรครับล่าสุด
โอ้อะไร ชาติชาติอะไรวะชาติยักษ์ยักษ์
โอ้ชาติพยัคฆ์เอ็นนี่เรื่องล่าสุดเลย
เออชาติยักษ์ เออของช่องเซนช่องเจ็ด
โอ้ช่องเจ็ดครับอืมชาติพยัคฆ์ล่าสุดช่องเจ็ดครับ
อืม แล้วก็อืม ที่ค่อนข้างมี
อ๋อ อืม
ดีหน่อยก็พวกอ่าหมอฉาหมอยา
อืม แล้วแล้วตะอืมแล้ว
อาสง อาสง
อืมแล้ว
ของโอลิมโอโอมิโอ โอลิอา
โอลิเวอร์
โมริโอโมริโอ
อ๋อแล้ว อืม แต่ก่อนเนี่ย ลุงเป็นคนจังหวัดที่ไหนอะครับผม
เกิดกรุงเทพกรุงมังกองฝั่งธน
อ๋อ กรุงเทพฝั่งธน
กรุงศิริราช
อ๋อแล้ว
โรงพยาบาลศิริราช
อ๋อแล้วชีวิตยังไงถึงได้มาอยู่ที่นี่
อยู่ไม่มีที่อยู่
อ๋อไม่มีที่อยู่
คือของของของเก่ามันแพง
อ๋อ
เดือนเดือนประมาณหมื่นหมื่นนะ
ครับ ครับผมอืม
ค่าเช่ามา แต่ที่นี่มันไม่มีเสียค่าเช่า
ไม่เสียอะไรแล้วก็เลยมา
ก็อาศัยว่าเป็นเชื่อเป็นเพื่อนกันกับ
ครับ อืม
เพื่อนแฟน
เป็นแฟนอ๋อ
อืมครับ
ครับผมส่วนอยู่กับแฟนนี่ก็ยังไม่มีบุตรอะไรด้วยกันใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อยังไม่มีด้วยกันอยู่กันมานานหรือยังครับ
เพิ่งสองปี
อ๋อสองปีอ๋อ
<laughs> ลุงค่อนข้างมีแฟนหลายคนกันคน
ครับอื
<laughs> เมื่อก่อน
มเขาเขา เนื่องเมื่อเราไม่มีงานอย่างเงี้ยแฟนจะบ่นบ่นกับเราไหม
บ่นก็มีมันเลิกเลิกเลิกว่าเราไม่มีทำงานมันก็ลดลดราคา
บ่น อ๋อ
ไปได้
อืม ครับ
มากนะ
อืมแฟนให้กำลังใจบ้างไหม
ธรรมดาธรรมดาเป็นเพื่อนกันแบบนี้
ครับ อ๋อ
ครับ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
ครับจ้ะ
ครับ
เราคัดคิดคิดคิดไปแล้ว
ครับ
ว่าอ่า อ่าเราตัดสินใจไปแล้วมัน
อืม
ไม่มีด้วย
ครับผม
เราอาอาแก่แล้ว
อ๋อ แล้วตอนนี้เอ่อมีเงินเก็บเงินออม
ไม่มี
อืม
ไม่มี
ยังไม่มีเลยใช่ไหมครับ
เออใช่
แล้วเงินเอ่อผู้สูงอายุอะครับมีไหมได้
มีมีมี
อ๋อเดือนเท่าไหร่เงินเงินผู้สูงอายุ
มี เดี๋ยว เจ็ดสิบของลุงอายุเจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดร้อย
อ๋อก็ อ๋อก็เพื่อบรรเทานิดๆหน่อยๆได้
ครับ โอ้ มากมากมากได้แต่แป๊บเดียวเหมือนก็หมด
อ๋อ หมดแล้วก็น้อยอะเนาะอ๋อ
ครับ อ่าคืออ่าพวกหมูหมา
อืม
ยังมีค่ามีเงินมากกว่าเรา
ครับ อืม
<laughs> แต่แล้วก็มันก็ทำให้ทำให้ เราไม่คิด
ครับ
อิวลดลดเรื่องอีโก้ไปด้วยไปด้วย
ครับ อืม
เราเคยว่า ผ่านไอ้ผ่านประสบการณ์
ครับอืม
ทำให้เราต้องจมจมให้ได้จะจำให้ได้
ครับอืม ยังไงก็อย่าท้อแท้นะลุง
ใช่ใช่
อย่าท้อแท้
เบื่อเบื่อ
ครับอืมสู้ๆกับชีวิตครับผม
<laughs> น้ำพริก
นี่ครับ ชื่อชื่อมีชื่อไหมครับผม
คุณลุมคุณลุม คนลุมคนลุม
น้ำพริกปลาร้าผัด
คนลุม คนลุม
พี่ยานรุม อ๋อ
พิยา
ครับผม อ่าโอเคครับบายบายเลยก็ได้ครับผม
บาย
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ